ตอนนี้นะคะไก่ของเรานะคะก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะผัดคลุกเคล้านะคะพริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมนะคะให้หอมเลยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ สวัสดีค่ะ ชวนกันเข้าครัวกับ lailachillchill คนเดิมนะคะ เพิ่มเติมมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูอาหารดีๆทานกันอีกแล้วค่ะ และอีกเช่นเคยวันนี้นะคะ กับเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้าน แต่รับรองว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำในวันนี้ไลลาจะมาชวนเพื่อนๆเข้าครัวทำเมนูง่ายๆค่ะ เมนูในวันนี้คือปีกไก่ทอดคั่วพริกเกลือนั่นเองค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบและส่วนประกอบกันเลยดีกว่าค่ะ วัตถุดิบแรกนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะเป็นในส่วนของปีกกลางไก่ค่ะ ไลลาก็ทำความสะอาดล้างน้ำแล้วก็บั้งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการซาวเกลือค่ะ เพื่อลดความคาวกับตัวไก่นะคะ พริกแดงจินดาสับละเอียดค่ะ กระเทียมสับละเอียด แป้งทอดกรอบ ต้นหอมซอยนะคะ ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีในส่วนของอ่าซีอิ๊วขาว พริกไทยนะคะ ซอสหอยและผงปรุงรสค่ะ เห็นไหมคะว่าวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปลงมือทำในเมนูนี้นะคะ ไลลาอยากขอกำลังใจเพื่อนๆโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ที่ช่อง lailachillchill ค่ะ จะได้ไม่พลาดเมนูดีๆที่ไลลาเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกัน และเป็นกำลังใจให้ไลลาทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อๆไปนะคะ และเมื่อวัตถุดิบพร้อมแล้วนะคะ เราก็อย่ารอช้ารีบไปลงมือทำกันเลยดีกว่าค่ะ ตามไลลามาดูเลยนะคะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะสำหรับการทำเมนูปีกไก่ทอดคั่วพริกเกลือนะคะ ง่ายๆค่ะ เราเตรียมภาชนะนะคะ ที่เราจะมาเป็นในส่วนของการผสมไก่ในวันนี้นะคะ เราจะเทในส่วนของตัวปีกไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ นะคะ แล้วเราก็จะทำการนะคะเทในส่วนของตัวเครื่องปรุงต่างๆนะคะ เริ่มต้นที่ซอสหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรสค่ะ พริกไทยป่นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำการคลุกนะคะ ในส่วนของตัวปีกไก่เข้ากับตัวส่วนผสมต่างๆให้เข้ากันเลยนะคะ เมื่อเราคลุกส่วนผสมให้เข้ากันดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเทในส่วนของตัวแป้งทอดกรอบลงไปเลยค่ะ แล้วก็ทำการคลุกนะคะ เอาละค่ะ เมื่อเราคลุกวัตถุดิบเราจะนำในส่วนของตัวไก่ตรงนี้ไปพักทิ้งไว้ในตู้เย็น สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเรานำลงมาทอดกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาสู่ขั้นตอนในการนำลงในส่วนของตัวปีกไก่ลงไปทอดแล้วนะคะ หลังจากที่ไลลาได้ทำการพักในส่วนของตัวปีกไก่ไว้ในตู้เย็นประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้ก็วอร์มกระทะและน้ำมันให้ร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำในส่วนของตัวปีกไก่ลงไปทอดกันเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางไม่แรงมากนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการทอดไก่นะคะ ให้สุกฝั่งหนึ่งฝั่งใดก่อนนะคะ แล้วเราจะกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตามมาดูกันค่ะ เราจะทำการเช็คดูนะคะ ว่าไก่อีกฝั่งหนึ่งเริ่มสุกดีแล้วหรือยัง โอเค ตอนนี้ก็เหลืองกรอบนะคะ เราก็ทำการพลิกเลยค่ะ เราก็จะทำการทอดอีกฝั่งหนึ่งให้สุกเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะไก่ของเรานะคะก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ เพราะดูจากสีแล้วแล้วก็ความกรอบน่าจะได้ที่แล้ว เดี๋ยวไลลาจะทำการปิดแก๊สค่ะ แล้วนำในส่วนของตัวไก่นะคะ ขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ หลังจากที่เรานะคะทำการสะเด็ดในส่วนของตัวน้ำมันนะคะ ให้ออกจากตัวปีกไก่ของเรานะคะ เราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปนั่นคือการคั่วค่ะ เราจะนำปีกไก่ลงมาคั่วพริกเกลือกันเลยนะคะ โดยที่เราจะใช้กระทะใบเดิมค่ะ ที่มีน้ำมันลงเหลือไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เหลือไว้ประมาณเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วเราก็จะทำการนะคะ เทในส่วนของตัวกระเทียมสับลงไปเลยค่ะ เราก็จะผัดนะคะ กระเทียมนะคะ ให้หอมเลยค่ะ เมื่อกระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะตามด้วยในส่วนของพริกแดงจินดาสับละเอียดใส่ให้หมดเลยค่ะ เราก็จะผัดคลุกเคล้านะคะพริกแดงจินดาแล้วก็กระเทียมนะคะให้หอมเลยค่ะ ในส่วนของวัตถุดิบและส่วนประกอบในเมนูนี้นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากลองทำทานก็สามารถลองทำทานกันดูได้เลยไลลาได้ทำการเขียนในส่วนของตัววัตถุดิบและเครื่องปรุงต่างๆไว้ที่ใต้คลิปแล้วละค่ะเป็นเมนูทำกินเองง่ายๆได้ที่บ้านนะคะแต่รับรองค่ะว่าได้ความอร่อยแบบเต็มๆคำกันแน่นอนค่ะสำหรับเมนูนี้ โอเคนะคะหลังจากที่วัตถุดิบนะคะเข้ากันแล้วส่งกลิ่นหอมแล้วขั้นตอนต่อไปเราจะนำในส่วนของตัวปีกไก่ค่ะลงไปเลยค่ะแล้วก็ทำการคลุกเลยค่ะ และก็ตามด้วยเกลือป่นค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอม มากเลยนะคะฉุนพริกมากเลยค่ะ เอาละค่ะต่อไปเราก็จะทำการโรยในส่วนตัวต้นหอมนะคะ และก็ทำการปิดแก๊สเลยค่ะ นี่แหละค่ะเพียงเท่านี้นะคะ ปีกไก่ทอดคั่วพริกเกลือของไลลาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแบบนี้เราก็ไปจัดเสิร์ฟใส่จานพร้อมรับประทานกันได้เลยนะคะแล้วยังไงนะคะไว้พบกับไลลาคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ